ต่อไป ลัคนาราศีอะไรดีคะ
อะไรดีมิถุนแล้วกัน
มีติด top ไหมคะติด top คนดวงดีหรือเปล่า
ยังอยู่ใน top 5
ยังอยู่อ้าว top 5อ้าวเฉลยเลยนะคะ
top 5 ไง
top 5 นะคะ
<chuckles> ใช่
ครึ่งปีหลังลัคนาโดดเด่นนะคะยังไงคะ
อืม ชาวมิถุนค่ะในช่วงครึ่งปีหลังโดดเด่นด้านของความสุข
ความสุข
คุณจะมีความสุขทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภมาละ
โชคลาภ
ลัคนาราศีมิถุนนี้คือโดดเด่นด้านของโชคลาภการเงิน คือ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีรายได้หลายช่องทาง
ได้หลายช่อง
มันจะเป็นโชคด้านการทำมาหากิน มีรายได้เสริม 2 3 4 ทางไป
ค่ะ
ค้าขายออนไลน์ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ดีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขและได้เงินได้โชคลาภจากตรงนั้น แล้วก็ ในเรื่องของความรักเลยนะ ความรักเนี่ยก็คือโดดเด่นในด้านของจากเพื่อนเลื่อนสถานะมาเป็นแฟน
ความรักเลย ว้าย
เป็นคนคุ้นเคย เป็นคนที่เคยอยู่ในแวดวงเพื่อนนั่นแหละรู้จักกันมาก่อน
อ่า
หรือเป็นคนสนิทอะแล้วก็ได้
เลื่อนขั้น
ใช่ค่ะก็มาเป็นแฟน ซึ่งก็ถือว่าจะได้คนรู้ใจที่แบบเกื้อกูลส่งเสริม คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะได้คู่เกื้อกูล ให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จคือคู่เนี่ยช่วยได้เยอะมากสำหรับชาวมิถุนเหมือนกันคล้ายๆเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า โดดเด่นในเรื่องของช่องทางทำมาหากินที่มันหลากหลายมากกว่า และที่สำคัญคือเริ่มต้นใหม่ประสบความสำเร็จ
เริ่มต้นใหม่ประสบความสำเร็จเลยโอเคค่ะก็เป็นในส่วนของงานแล้วก็ส่วนของความรักเนาะแล้วการเงินล่ะคะ
ใช่ค่ะ อืม อืม การเงินดีเรื่อยๆตลอดทั้งปี
เรื่อย
แล้วก็โชคลาภไงก็จะมีโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะ
โชคลาภ โอ้
จนถึงสิ้นปีเลยเข้ามาเป็นก้อนเป็นก้อนใช่ค่ะสบาย <chuckles> มีใช้ไม่ขาดมือ
มีโชคก้อนใหญ่เรื่อย สบายสบาย ดีจัง ดีจังค่ะงั้นขอให้อาจารย์ภาพรวมค่ะเป็นยังไงบ้างชาวราศีมิถุน
อืม ภาพรวมชาวมิถุนค่ะชาวมิถุนเนี่ยนะขอพูดหน่อยจริงๆเนี่ยเขาโดดเด่นในด้านของการเจรจาในการเข้าสังคมเนาะ
ลัคนาราศี ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีจริงๆอ่ะต้องใช้จุดเด่นของตัวเองใช่ไหมไปทำงาน
ค่ะ งาน
ในการพูดคุยเจรจาเนี่ยคือดวงดีมากในด้านของคำพูดพูดอะไรคนก็รักคนก็เมตตาจะมีคนเกื้อกูลเยอะดังนั้นคือใช้คำพูดเยอะๆคนจะยิ่งรักแล้วก็ได้เงินได้ทองได้โชคได้มิตรดีๆเข้ามาชาวมิถุนก็คือสรุปแล้วโชคดีมีโชคลาภด้านการเงิน
ค่ะ พูดเยอะๆเลยเพราะว่าก็จะมีทางมีโชคมาจากแบบว่าการพูดจา
<chuckles> ใช่ค่ะยิ่งพูดยิ่งรวยนะ <chuckles>
อุ้ยยิ่งพูด จดไว้ค่ะทุกคนยิ่งพูดยิ่งรวยสี่ top
อืม
เหลือคนสุดเหลือลัคนาราศีสุดท้ายใช่ค่ะ
ท็อป5 ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ
กรกฎค่ะ
ใช่ ชาวกรกฎนะคะดาวพฤหัสบดีตอนนี้เนี่ยโคจรอยู่ในมุมกัมมะคือการงานรุ่งโรจน์
ค่ะ
รุ่งโรจน์การขยับขยายลงทุนนะคะประสบความสำเร็จดีมากคือจะมีชื่อเสียงในสายงานของคุณเองแล้วก็ถ้าอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คือเห็นผลงาน
ค่ะ อ่า
ผู้ใหญ่คือสนับสนุนเต็มที่ต่อให้ ต่อให้สมมติว่าตอนนี้คุณอยู่ตำแหน่งที่ไม่สูงนะคุณไม่คิดว่าคือคุณจะไม่คิดเลยว่าคุณสามารถขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะคือก้าวข้ามผ่านคนอื่นๆขึ้นมาได้แบบสูงสุดได้เลย
โอ
กร้กฎคือผู้ใหญ่ผลักดันเต็มที่ได้รับการสนับสนุนเต็มที่นะคะคืองานเนี่ยคือเด่นที่สุดใช่คือโดดเด่นมาก
ผู้ใหญ่ผลักดัน เด่น
แล้วก็ชาวกรกฎนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยควรใช้ศักยภาพที่มีใช้ความสามารถนะคะคือใช้มันให้หมดอะให้ผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมถ้าคุณใช้ความสามารถที่มีนะคะผู้ใหญ่ก็จะยิ่งรักแล้วก็จะประสบความสำเร็จคือรวดเร็วคือไม่ต้องกักไว้มีอะไร
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่เต็มเลยใส่ให้เขารู้ว่าเนี่ยอย่างที่เขาคิดเราเนี่ยเก่งจริง
ใส่ไปเลยใส่เต็มอะไรอย่างนี้ ใช่ ฉันมีดีนะ ฉันเก่งอะไรอย่างนี้
ฉันเก่งจริงๆอย่างที่คุณคิดเลยอย่างนี้อ่ะงานแสดงว่างานเนี่ยเลิศมากแล้วดีที่สุดด้วยอ่ะแล้วเรื่องเงินล่ะคะ
ใช่ค่ะ ดีที่สุด เรื่องเงินของชาวกรกฎ เรื่อยๆตามสเต็ปไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็คือลื่นไหลตลอด จนถึงสิ้นปีอะ
โอ้โห
ไม่มีสะดุดนะคะเราเนี่ยมีโอกาสจริงๆจะโชคดีในด้านของการได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่ก็คือให้โชคได้เงินจากผู้ใหญ่
ปี ผู้ใหญ่ โอ้ค่ะ
จะโชคดีตรงนั้นด้วย
ผู้ใหญ่อีกแล้วนี่ผู้ใหญ่สองเรื่องแล้วนะอ่ะแล้วความรักล่ะคะ
ใช่ ใช่ ความรักชาวกรกฎเนี่ยอาจจะไม่ต้องโฟกัสมากก็ได้เนาะ <chuckles>
อืมไหนๆงานมันก็เด่นแล้วอะเนาะไป
ก็คือโฟกัสเรื่องงานไปเลยเพราะว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะชาวกรกฎเนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันห่างเหินหรือบางคนถึงกับแบบค่อยๆหายออกไปจากชีวิตของกันได้เลยนะแต่อีกกรณีก็คือคู่ของคุณคนรักของคุณอาจจะเจ็บป่วยไข้ไม่สบายคุณอาจจะต้องเหนื่อยในการดูแล
อย่างนี้เลยดีกว่า อืม
คนรักของคุณก็ได้คือคนเราอะเนาะจะดีทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่อะมันก็ต้องมีการงานดีแล้วความรักก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เดี๋ยวก็สิ้นปีละ
มันก็ ใช่ มี ใช่ ใช่เดี๋ยวก็สิ้นปีแล้วก็ให้โฟกัสกับอะไรดีกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาดีกว่าเนาะ
<chuckles> ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
งั้นแล้วโชคลาภล่ะคะ
โชคลาภไม่มี
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ถ้าแบบอยากเสี่ยงหุ้นเสี่ยงหวยกะรวยรางวัลที่หนึ่งไม่มี <chuckles> เออ
ไม่ นี่ไงแต่ว่างานอะเด่นมาก
แต่งานเด่นไง
แต่งานเด่นมากเพราะฉะนั้นอะคิดว่าโชคลาภตรงนั้นมันก็ถือหมิวถือว่ามันงานก็คือถือว่า
ใช่คือคุณได้โชคเรื่องงานไปแล้วคุณจะเอาแบบ
ใช่โชคเรื่องงานเรื่องผู้ใหญ่แล้วอืม
โชคลาภอย่างนี้อีกก็กระไรอยู่แบ่งให้คนอื่นบ้าง <chuckles>
อ่าก็อะไรอยู่ อ่างั้นพับเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไปก็ไปขยันในงานแล้วก็ไปโฟกัสกับงานเพื่อนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หนุนดวงตรงนั้นเนาะ
ภาพรวมกรกฎค่ะอยากให้ตั้งใจ
ตั้งใจ
มุ่งมั่นในเรื่องของงานเลยนะคะคุณก็จริงๆกรกฎเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถที่จะผลักดันตัวเองเนี่ยไปถึงเป้าหมายสูงสุดได้เป็นคนเก่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ค่ะเป็น ปีทองแหละนะคะที่ดาวพฤหัสเนี่ยมาทำมุมในเรือนกัมมะนะคะก็อยากให้มั่นใจในเรื่องของงานคือทำให้เต็มที่แล้วก็ใครเนี่ยที่กังวลว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมลืมบอกเปลี่ยนได้เลยสามารถที่จะเปลี่ยนงานได้เลยแล้วก็ใครที่กังวลว่าจะถูกออกจากงานอย่างนี้แต่เรามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมดังนั้นคือไม่ต้องกังวลไง
อืม เลย อ่า ไม่ต้องกังวลเลย เรื่องงานจริง
ยังไงเรื่องงานก็ดีต่อให้แบบที่เก่าไม่ดีคุณไปเริ่มที่ใหม่ก็คือดี
ๆก็คือดีแค่ขอแค่แบบมุ่งมั่นพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นให้ผู้ใหญ่เห็นก็แน่นอนราบรื่นชัวร์โอเคมาต่อที่ลัคนาราศีอะไรดีคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เอามีนละกันลัคนาราศีมีนมีนค่ะครึ่งปีหลังนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีบ้านรถต้องมีต้องได้
มีน โอ้ยต้องมีต้องได้
ต้องมีต้องได้เลยนะคะสำหรับชาวมีนนะโชคก้อนใหญ่เงินก้อนโต
โชคก้อนใหญ่เลยเงินก้อนโต
คือจะเต็มนะแต่แปลกใช่ไหมทำไมไม่อยู่ในท็อป5
อืม อืม อ่ะนั่นสิ
นั่นสิ
หรือว่า
เอาไว้อันดับที่6นั่นแหละ <laughs> มันดีเยอะนะคะดีหลายลัคนาราศีมีนเราก็เลยหล่นมาที่6แต่จริงๆก็คือดีสูสีกับท็อป5นั่นแหละ
เออไว้เอาไว้ที่นี้พอไว้ที่นี้พอ มันเดียว อืมแล้วเรื่องของงานล่ะคะงาน
เรื่องของงานค่ะชาวมีนเรียกว่าอะไรอะเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดหมายถึงว่าผู้ใหญ่ชี้ทางแนะนำช่องทางว่าทำเลยทำสิ่งนี้แล้วดีนะให้ทำไปเลยผู้ใหญ่ก็คือจะได้ผู้ใหญ่เนี่ยชี้ทางแนะนำให้เปิดโอกาสหาช่องทางให้ดังนั้นค่ะชาวมีนก็พยายามทำให้ได้ตามที่ผู้ใหญ่เขาแนะนำอ่ะคือไม่ใช่แบบพอผู้ใหญ่บอกแล้วเราก็เขินอายไม่กล้าหรือไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆเนาะซึ่งมีนเนี่ยก็คือดวงดีด้านของผู้ใหญ่อีกเหมือนกันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่โดดเด่นด้านผู้ใหญ่เพราะดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งก็ส่งผลกับหลายๆลัคนาราศีนี่แหละอย่างที่บอกนะคะชาวมีนค่ะบอกไปแล้วบ้านรถต้องได้ส่วนเงินก้อนโตถ้าพูดถึงเรื่องการเงินก็ได้เงินก้อนโตแล้วว่าอยากได้อะไรอีก <laughs>
อืม ทำไปเลย ค่ะ เออได้เงินก้อนโตได้บ้านก็ต้องได้รถก็ต้องได้อีก
บ้านก็ต้องได้รถก็ต้องได้โชคดีมากนะคะส่วนเรื่องของความรักจะออกไปทางต่างชาติต่างภาษานะ
ก็ดีนะเนี่ยแหม
ใครชอบสายฝอหรือสายกาวเนาะจีนก็ดีได้หมด
อ่า ได้หมดไปเลย
มาทุกทางเลยนะคะสำหรับชาวมีนนะ
อุ้ยทำไมดูดีนะเนี่ยดูเหมือนีจะต้องไปเบียดกับ
ด
top 5ได้เลยนะเนี่ย
<laughs> เบียดได้เลยเสมอกันเลยนะคะโชคลาภ
จริง อืม อืม
เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้หมดนะคะก็คือมีดวงในเรื่องของโชคลาภแบบสมมติว่าชอบเล่นหุ้นแล้วกันมีน
อืม
คุณก็มีโอกาสที่จะเกร็งคาดการณ์ได้แม่นยำทั้งหุ้นและหวยคือคาดการณ์แม่นไง
อืม แล้วแม่นแล้ว ดีทุกอย่างเลยนะเนี่ย
แล้วได้ไง <laughs> เริ่มเกา
แล้วได้ด้วยดีจังอ่ะ
<laughs> ดีมีนจริงๆดวงดีมากนะคะดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาชาวมีนมันคือความโชคดีที่เหมือน มีแสงสว่างชี้ทางหรือนำทางให้ชาวมีนเนี่ย เดินไปในทางที่ถูกต้องที่ควรไปในทางที่ดีไงคะมันก็เลยแบบราบรื่นอะมาเหมือนแสงสว่างหรือบุญกุศลมาปูทางให้แบบ
ปูทางจริง
ง่ายๆอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนขึ้นไปอยู่ท็อป
อยากเปลี่ยนเอ๊ะเออเอ๊ะนี่เราอยู่ top 5แล้วเราเปลี่ยนดีไหมนะก็ไม่ได้นี่นะโอเคค่ะงั้นขอภาพรวมหน่อยค่ะโฟกัสเรื่องไหนดี
<laughs> ภาพรวมนะคะชาวมีน เรื่องบ้านรถแล้วกัน
บ้านรถ
ยังไงก็ต้องได้คือถ้าใครเนี่ยอยากที่จะได้บ้านได้รถมีเกณฑ์ที่จะได้ดังนั้นเนี่ยก็คือพยายามวางแผนไว้เลยใช่ไหม
แนะนำ
Statement 6 เดือน
อ่า
ก็คือทำไว้เลย
ไว้เลย
ใช่ค่ะยังไงก็ได้แน่ๆ
ได้แน่
เดินไว้สวยๆ อะไรอย่างนี้